สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเป็นมังกรเที่ยงคืนกัน คือมันตีหนึ่งแล้วจะเรียกว่าเที่ยงคืนก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ คือพรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนด้วย ขอรีบล่าด้วย พูดผิดพูดถูกขออภัย คือผมเบลอเลย โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมเห็นคนฟาร์ม ซึ่งมัน run โปร ซึ่งผมก็ไปฆ่ามันนั่นแหละ คือมันกำลังโปรอยู่นะครับ แบบนี้คือโปร หรือว่าทุกคนจะว่าไม่โปรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเลือดผมก็หายไปครึ่งหลอด ผมไม่เข้าใจว่าไอ้บอสฮามาคิริเนี่ยมันตีผมหรือเปล่านะ แต่ผมก็ฆ่าโปรได้สำเร็จ บุ่ม จากนั้นผมก็จะไปหาล่าคนต่อ ซึ่งผมก็โดนประตูเปิดไปก่อนเลย ซึ่งที่นี่เนี่ยมันแคบมากๆนะครับ ผมแบบหลบไม่ได้อะเอาง่ายๆคือแบบโดนไปเยอะมากๆ คือถ้าเกิดไม่มีบัฟเนี่ย ก็ไม่ตายนะครับ แต่เลือดเนี่ยจะเหลือน้อยกว่านี้เยอะมากๆ เพราะผมกำลังสู้กับ 7 ล้านอยู่มั้ง ถ้าจำไม่ผิด คือบัฟมันไม่ได้ห่างกันมากนะครับ 7 ล้านกับ 8 ล้าน ผมก็หาจังหวะจับเขาคอมโบ คือเขาเล่นผลประตูนะ คือผมต้องเล่นระวังระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าเลือดผมเนี่ยเหลือแค่1,000เดียวเองนะ คือเลือดเขามี10,000อ่ะ คือผมก็ต้องแบบ save ตัวเอง เพราะว่าผมโดนเปิดก่อนเกือบตายนะครับ แต่พอสุดท้ายเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรผมนะ ผมก็เลยไม่อยากจะเล่นกับประตูด้วย ก็เลยไปหาที่ยืนนิ่งๆนะครับ คือ เขาเป็นอะไรของเขาไม่รู้ เหมือนจะสู้ แต่ก็ไม่สู้ ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับ จากนั้นระหว่างนี้เนี่ยมีคน warp มา คือ ผมเห็นตอนนั้นผมก็งงนะว่ามึงมาได้ไง ผมก็กด skill ใส่เขาไปนะครับ จังหวะเนี้ยไอ้โปรตัวเนี้ยมันตามผมนะครับ คือเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันตามผมแบบ มันดูดตัวผมเลยนะครับ ผมก็เลยแปลงร่างเป็นมังกร แล้วพยายามที่จะฆ่ามันนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ แต่ว่า โปล่ากันเลยเหรอ มึงโปล่ากันเลยเหรอ สมัยนี้เนี่ย ส่วนไอ้ผลใช้ประตูเนี่ย มันก็ยังจะมาแจมกับผมนะครับ แต่ผมไม่เล่นอ่ะ จากนั้นผมรีตัวมาคาเฟ่ คือผมเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะยังไงผมก็ต้องโดนซ้ำแน่นอน ทั้งไอ้ผลประตู ทั้งโปรอ่ะ คือมันก็โปรนะครับ โปรหรือเปล่าทุกคนก็ดูเอง ผมก็เลยออกไป safe zone จะฆ่ามัน3/3สักหน่อย คือ ผมมั่นใจว่าผมฆ่าโปรได้นะครับ ผมก็เลยออกไป คือไม่ใช่ทุกคนจะห้าวเป้งแล้วออกไปฆ่าโปรนะ ทุกคนต้องใจเย็น ผมไม่รู้มันเป็นโปรจากค่ายไหนเหมือนกันนะครับ นานๆทีจะเจอนะ โปรล่าค่าหัวเนี่ย เอาตรงๆเลยนะ โปรล่าค่าหัวเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเก่งอะไอโปรตัวนี้นะครับ มันไม่ได้มีอะไรแบบน่ากลัวเหมือนโปรสมัยก่อนสักเท่าไหร่ แต่มันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ สำหรับผมนะ คิดว่ามันค่อนข้างจะ คือถ้าเกิดไม่เปิดเคียนค้างอาจจะแบบเลือดหายไปได้เลยนะ เพราะมันเล่นเป็นหมัดซุปแบบต่อยรัวๆได้ไง จากนั้นผมมาที่คาเฟ่แล้วผมก็เห็นคนทำอะไรไม่รู้ผมก็เลยเปิดมันไปแล้ว แล้วดาไม่ตายนะครับจากนั้นไอ้ประตูก็จะมาแจมซึ่งผมก็จะไม่สนผมก็ฆ่ามันแล้วก็รีบหนี เรื่องของเรื่องคือไม่สู้กับผลประตูอยู่แล้ว จากนั้นมันก็บอกเปิดและหนีปัญญาอ่อนซึ่งความจริงเนี่ยผมจะพิมพ์อยู่นะว่าผมไม่อยากจะสู้กับประตูแต่ช่างเหอะผมก็ออกเกมไปนะครับไม่อยากจะยุ่ง คือตอนนี้มันดึกแล้วไงผู้ทรงคุณวุฒิมันเยอะนะครับ เซิร์ฟถัดมาผมลองเอาผลสายฟ้าเนี่ยมาล่าเล่นๆดูนะครับคือผลสายฟ้าเนี่ยเป็นผลที่ เอาตรงๆนะ stun ดีมากๆนะครับแต่ข้อเสียก็คือ skill มันค่อนข้างจะช้านะครับแค่นั้นแหละซึ่ง มันก็มี marine ตัวหนึ่งมาช่วยผมยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับคือผมก็เกือบตายเหมือนกันนะไม่ได้เกือบตายหรอกมันตามใครแทบไม่ได้เลยนะครับผลสายฟ้าเนี่ยมันต้องเล่นกับพวกสายดาบสายปืนนะ คือในคลิปทุกคนก็จะเห็นนะว่าผมเนี่ยคือแบบ ไล่ตามอ่ะคือแบบตามยากตามเย็นมากนะครับ เหนื่อย จากนั้นผมก็ไปเกาะบิ๊กมัมเจ้าเก่าเจ้าเดิมซึ่งผมก็เล่นผลสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็มีคนกำลังสู้กันอยู่คือผมโคตรตื่นเต้นเลยว่าอยากจะจับคนกดลงน้ำสักหน่อย คือผมวิ่งมาปุ๊บ skill มั่วๆเลยนะครับเพราะว่า stun ของสายฟ้าเนี่ยมันกว้าง ลูกประคำใส่ไปทีนึงได้ kill มาแบบงงๆอ่ะ จากนั้นมีคนใช้ผลประตูหนีไปนะครับซึ่ง ผมก็หนีออกจากตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า ผมไม่อยากจะสู้กับผลประตูนะ ผลประตูเนี่ยมีการสู้อยู่2แบบนะครับคือสู้เลยกับพอจะตายแล้วก็หนีคือแบบมันเสียเวลาไปไล่ตามเฉยๆนะครับก็ขอไม่สู้ดีกว่าเพราะมันดึกแล้วเนาะมันเสียเวลา จากนั้นเนี่ยผมก็ไปไล่กดวีนอมลงน้ำแต่ผลสุดท้ายผมก็กดเขาไม่ได้นะผมก็ไล่ยิงเขาเนี่ยแหละไม่มีอะไรหรอกนะครับคือเขาเป็น4ล้านนะครับแต่เขาพิมพ์อะไรของเขาไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็ฆ่าเขาได้ คือตอนแรกเนี่ยผมว่าจะไม่ฆ่าเขานะครับเหมือนเขาเนี่ยจะแบบพิมพ์อะไรสักอย่างอะแล้วไม่อยากจะสู้นะ แต่แน่นอนวันนี้ผมมาล่านะทำใจมันเป็นเกมอย่างนี้นะครับทุกคนออก safe zone เมื่อไหร่มีโอกาสโดนฆ่าตลอดครับ แค่นั้นแหละ จากนั้นเนี่ยผมก็ไปสู้กับบิ๊กมัมคือผมจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้เราได้สู้กันไปหรือยังนะคือบิ๊กมัมคนเนี้ยเป็นคนที่เล่นบิ๊กมัมได้เก่งมากๆนะครับแล้วผมตายเขาไป1ตัวคือแบบเขาเล่นเก่งอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง จากนั้นก็ไปที่โฮเค้กคือผมไปมาระหว่างโฮเค้กกับคาเฟ่เนี่ยบ่อยมากนะครับเพราะว่าผมมีเรือ game pass นะมันทำให้แบบไปล่าได้ไวขึ้นไงแป๊บเดียวมาถึงเกาะโฮเค้กละล่าได้ละ ก็เกาะโฮเค้กเป็นเกาะที่ดีนะครับผมก็ไล่ฆ่าทุกคนที่อยู่แถวนี้เพราะมันเป็นค่าหัวฟรีแล้วกันมันไม่ค่อยมีใครพร้อมสู้กับเรา และก่อนจะจากเซิร์ฟนี้ไปเนี่ยผมก็แวะทักทายสักหน่อยคือมันเป็นใครไม่รู้มันยืนนิ่งๆผมก็เลยจัดไป1ดอกนะครับ ค่าหัวฟรีละ เซิร์ฟถัดมาเนี่ยผมก็มาที่โฮเค้กอีกแล้วทำไมพี่ถึงไม่ save ไว้ที่โฮเค้กถ้าเกิดเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยมันไม่มี safe zone ไงเราอาจจะโดนเปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยไม่ save เป็นการดีที่สุดจังหวะนี้ก็กดลงน้ำไปนะครับ ผลมังกรกดคนลงน้ำได้นะเห็นอย่างนี้มันแบบ มันสุดยอดนะครับช็อตนี้ผมก็ดักยิงกดน้ำแข็งลงน้ำไปไม่ใช่ aimbot นะบอกก่อน ตอนนี้เนี่ยผมกำลังสู้กับผลฟีนิกซ์คือผมเปลี่ยนเป็นผลมังกรนั่นแหละไม่ใช่เนี่ยล่างมังกรนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันยิงได้ไกลกว่านะครับความรู้สึกผมนะ จากนั้นก็มีคนแซวฟีนิกซ์ว่าบินเก่งนะโดนมังกรงับไปกิน <laughs> ผมก็ไม่สนใจอะไรหรอกนะครับผมก็มาที่เกาะผีสิงแล้วก็สู้กับผลพระคือพวกเราสู้กันนะครับคนนี้เนี่ยคือ3ล้านนะ ก็สู้กันอยู่นานอ่ะคือเขาก็กด skill นู่นกด skill นี่บวกกับผมไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคือพอเขาใกล้จะตายเนี่ยเขากลับหนีซึ่งความจริงเนี่ยผมจะปล่อยให้เขาหนีแล้วแต่ผมหมั่นไส้นะครับคือแบบ จะตายแล้วหนีไม่ว่าหรอกนะครับ แต่ขอล่าแล้วกันไม่ไหว ซึ่งผมเนี่ยก็วิ่งล่าเขาตั้งแต่เกาะผีสิงเนี่ยยันเกาะแรกนะครับใช่พวกเราเนี่ยล่ากันมานานมากๆนะครับคือแบบ สุดอะสุดขอบฟ้านะครับดู energy ผมดิไอหลอดสีฟ้าลดไปเยอะมากๆขนาดไม่ค่อยได้ใช้นะเนี่ย สุดท้ายก็ฆ่าเขาไปได้นะครับ3ล้าน เซิร์ฟถัดมาเนี่ยผมเห็นคนสู้กันอยู่ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็จะไปฆ่านั่นแหละนะครับคิดไปคิดมาเนี่ยผมช่วยไอ้พระตัวนี้เนี่ยฆ่าบิ๊กมัมดีกว่าเพราะไอ้สองคนนี้เนี่ย คือมันสู้กันมาก่อนแล้วนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน3/3ไปหรือยัง ผลสุดท้ายมันก็ฆ่าได้นะโดนด่าว่าลุมไปหนึ่งทีก็น่าจะใช่อะไร และจังหวะนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเห็นคือผมล่าคนคนหนึ่งอยู่ซึ่งผมก็วิ่งล่านะคือมันใช้ดาบยามะ หมัดมังกรนะครับอยู่ดีๆเนี่ยเขาหายไปเลยนะครับแบบ หายเลยนะครับผมก็งงนะว่า ดาบยามะแล้วก็หมัดมังกรเนี่ยมันจะไปไวขนาดนั้นเลยเหรอคือ งงอ่ะคือผมค่อนข้างจะงงแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ผมเนี่ยก็เลยไปหาฆ่าคนที่กำลังตีอยู่ซึ่งมันก็คือไอตัวบิ๊กมัมนั่นแหละนะครับที่ เราได้สู้กันมาซึ่ง ผมก็ไล่ฆ่าเขานะครับคือเขาเนี่ยไม่ค่อยสวนอะไรเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่า เขาแบบตรอมใจตายหรือเปล่าสุดท้ายก็โดนฆ่านะครับ และเซิร์ฟถัดมาเนี่ยผมก็ไปสู้กับบิ๊กมัมคือผลบิ๊กมัมคนนี้เนี่ยเขาเล่นโหดมาก คือวันนี้ทั้งวันเนี่ยเจอแต่คนเล่นบิ๊กมัมเก่งๆทั้งนั้นเลยนะ ผมเนี่ยก็ไปท้าสู้เขาต่อนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเจอใครเล่นบิ๊กมัมเก่ง คืออยากจะลองสู้ด้วย เพราะว่าอยากจะแบบแก้ทางให้เป็นนะครับ แต่เขาบอกว่าแป๊บนะครับ คือผมก็โอเคแป๊บก็แป๊บ งั้นผมขอไปล่าตัวอื่นก่อน แล้วพอผมจะขึ้นเรือเนี่ยเขาก็บอกว่าหนีเฉย คืออ๋อสงสัยเขาพร้อมแล้วนะครับ ผมก็เลยกลับไปที่คาเฟ่เพื่อท้าสู้กับเขาใหม่ ซึ่งผมก็ยืนรอประมาณ 5 นาที มันก็ไม่มีใครออกมาเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมไปหนีเขาตอนไหนนะ เขาบอกแป๊บก็แป๊บไง จากนั้นมีผลทรายมาสู้ด้วยนะครับ ผมก็ไล่สู้ผลทรายนั่นแหละ บิ๊กมัมหายไปไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ คืออยู่ดีๆผลทรายก็รีตัวนะครับ คือเขาให้ค่าหัวผมหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ thank you นะครับ พอฆ่าผลทรายเสร็จผมก็มาที่เกาะบิ๊กมัมนะครับเพื่อฆ่าโปคือผมก็ไล่เก็บค่าหัวไปเรื่อยๆแหละเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ และก่อนจะออกจากเซิร์ฟนี้เนี่ยผมก็เห็นคนอยู่เกาะแรก ซึ่งผมก็ไปเปิดมันนะครับ แล้วดู damage ที่ผมทำ 8,000 นะครับ ก็คือตายชัวร์ๆซึ่งแน่นอนครับหลังจากนั้นมีคนบอกว่าลุมอะจอก ซึ่งผมนี่แบบอ่ะกูนอนดีกว่า เจออะไรไม่รู้ คือผมไม่รู้นะว่ามันมีผีตามผมหรือเปล่า หรือไอ้โปตัวนั้นเนี่ยมันจอยเซิร์ฟผมมาเขาเลยเห็นเป็น2คนเนี่ย